สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีเช้าวันอังคารเนาะวันอังคาร เมื่อวานกีฬาก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับ นักเรียนในระดับกลุ่มโรงเรียน 13 โรงเรียนครับ13 โรงเรียน ก็นักเรียนก็รวม 2,000 ครับ แข่งกันเป็นที่เรียบร้อยว่ากว่าจะส่ง ลูกๆนักเรียนได้ก็ปาเข้าไปเป็นทุ่มครับ1 ทุ่มต้องส่งตามบ้านเนาะบ้านผู้ปกครองเขา ต่อไปก็ต้องลุยอีกมันยังมีกีฬาของตำบลอีกนะครับผมกีฬาของตำบลกีฬาของหมู่บ้านอีก ในช่วงนี้เนาะเขาจัดใส่หน้าหนาว ตามแผนงบประมาณแหละของอบต.ก็ดีครับ นะวันนี้คุยกันต่อครับสักพักหนึ่งสัก10 กว่านาทีหน่อย ชุดนี้ก็เป็นชุดเก็บรวมๆกันนะครับไม่รู้ว่าวาระไหนบ้างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ชมกันนะครับถามมาก็จัดให้เนาะ ใครที่ถามสีพึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ พระชุดนี้นะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ครับเป็นพระที่เขาแตก ผมไม่ได้ทิ้งนะครับผมไม่ได้ทิ้งเลย พระที่เขาแตกเขาหักเนี่ยผมเอาไว้ศึกษาครับ ผมเอาไว้ดูเอาไว้ศึกษาดูเนื้อดูอะไรนะครับในแต่ละยุคแต่ละวาระครับที่เขาแตกเขาหักมาเนี่ย นะครับ จะเป็นโทนไหนก็เอาไว้ดูเอาไว้เทียบเนื้อเทียบกันครับ ก็ เอามาให้เห็นภาพกันแบบนี้แหละ นี่ครับ อยู่ในนี้นะอยู่ในนี้ไม่ได้ทิ้งครับเพื่อนๆครับผม เนี่ยครับ นี่อย่างนี้นะ ผมไม่ได้ทิ้งนะครับพยายามเก็บ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นข้อมูล <coughs> เอาไว้ในกรณีที่เราศึกษาดูนะครับ เช่นมวลสารพวกนี้ครับนี่ เก็บไว้อันนี้เขาจะมี ยุคที่เป็นตะกรุดด้วยแบบนี้นะครับตะกรุดแบบไหนอะไรยังไง ครับ นี่นะตะกรุดนะครับนี่นะตะกรุด มีฝังตะกรุดกดมือมีหน้าเดียวยังไม่มียันเป็นบล็อกไม้บล็อกตะเคียนบล็อก หินมีดโกนอะไรพวกนี้ครับก็จะเก็บไว้นะครับแล้วก็ดูเนื้อครับดูเนื้อเขา รวมๆกลุ่มไม่ใช่ถุงเดียวนะมันมีหลายถุงหลายพิมพ์หลายอันอยู่นะครับ รวมๆกันอยู่ ก็ เอามาให้เห็นภาพอันนี้น่าจะเป็นผงกระดูกพาย ไม่ใช่ธรรมดานะครับแรงนะผมจะบอกให้ เราจะเป็นกระวนกระวายอะครับเราจะเป็นกระวนกระวายเราจะเป็น แบบยังไงคือ ถ้าเขาสื่อถึงเนาะอันนี้ในส่วนตัวนะครับไม่มีดราม่านะครับ เราก็ต้องไปทำบุญให้ท่านนะทำบุญ บางทีมันมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ครับ เพราะไม่รู้กี่ดวงร้อยจิตดวงวิญญาณเนาะ ที่หลวงปู่ท่าน ได้ นำมาปลดปล่อยเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วให้บุญเนี่ยจนเขาสำเร็จทำกันหมดแล้วรอไป สู่ภพภูมินะครับเพราะพระ จึงใช้คำว่าพระรอเจ้าของนั่นแหละครับ อันนี้ตัวอย่างพระรอเจ้าของ อันนี้น่าจะเป็นยุคเนื้อดินนะน่าจะเป็นยุคเนื้อดิน นี่ครับ แตกหักมาเนื้อดิน รอเจ้าของพระมีเจ้าของเขาก็ไปให้บุญเราไปช่วยเรา ให้เมตตาให้อะไรต่างๆให้โชคให้ลาภเขาก็ มันมีอะไรอ่ะมันมีสัมพันธ์กันครับมันมีสัมพันธ์กัน อันนี้ก็เหมือนกันโอ้อันนี้ยังดีอยู่นะนี่ยังสมบูรณ์อยู่นะนี่ เสียนโตยุคเก่าของหลวงปู่นี่เข้มขลังมากนะ อันนี้ยังดีอยู่นะครับดูเนื้อ ดีๆสมบูรณ์สมบูรณ์ผมก็ จับมาที่ไหนได้ก็อัดเข้ามานะครับนี่นะ ปิดตา ปิดตาก็เก๊ระเบิดเก๊ออกมาเยอะนะครับ อันนี้ยังพอทนได้อยู่นะนี่นะ ต่อจากนี้มันจะมีที่ดูอยู่นะครับว่ามันไม่ใช่นะครับที่เขาทำโรงงาน อันนี้ยังดีอยู่ครับดีใช่ครับนี่ ใช่ของหลวงปู่กล้องเรียนมัวเดี๋ยว นี่ก็เป็นอีกวาระหนึ่งเพราะขุนแผน ที่มีใหญ่พวกนี้ ดูลูกอมครับลูกอม ลูกอมเบิ่มท่มนี่ครับงามมากๆครับนี่นะ สวยสวยสวยสดงดงามมีคราบพูดดันขึ้นด้วยเนี่ย อะไรอีก ฮะ รวมอยู่ในนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรอันนี้เสียนโต ลูกอม ในนี้มีอะไรอันนี้เม็ดประคำครับ เม็ดประคำมียุคเขาขายเม็ดละ100เขาขายเม็ดละ100เลยนะเนี่ย108ก็เท่าไหร่ล่ะ อันนี้เป็นเก่าครับที่เขา มันนั่นมาครับหลุด แบ่งแยกกันนะ ชุดนี้นี่ค่อนข้างจะไม่มีนะมันจะเป็นออกเป็นโทนหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะบนโทนทองครับ ลงบอลทองอันนี้ยังถือว่าเป็นเก่ากึกอยู่นะครับ นี่นะ เอาอยู่ในนี้แหละเขาก็มีอะไรไม่รู้เยอะแยะ กระดูกผีครับ พิมพ์กระดูกผี พิมพ์กระดูกผีดุมกระดูกผี เสียนโต อะไรอีก ลูกอม โอ้อันนี้อันที่แตกหักเก็บ ดูลูกอมครับแต่ละยุคแต่ละวาระดูสิใครว่ามันจะมี เฉพาะอันเดียวเก่ากึกเลยนะเนี่ย ผงยาผงใบลานผงพูดผงพายเนื้อดินเนื้อข้าวเหนียว แต่ละวาระมันมีหมดนะครับ ดูองค์นี้นี่องค์นี้ไม่ใช่ธรรมดานะนี่นะ เมื่อขยายดู นี่ ให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศครับอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นลูกอม ยุคดินครับ อันนี้ปิดตาอีกยุคหนึ่งครับ แล้วก็ ก่อนอันนี้มันจะเป็นหลังนูนๆนะครับในคลิปก่อนๆอันนี้เป็นท้ายๆนะครับนี่ท้ายๆนะครับปิดตาจัมโบ้ อันนี้กระดูกผี พลับนี่ก็เข้มขลังครับมันมีล้อพิมพ์ของปู่อ่ะ ถุงนี้ มีหลายพิมพ์อยู่ อันนี้มันจะ เดี๋ยว มีเป็นรูแบบนี้ด้วยนะเป็นรูที่เขาจะเนี่ย นี่ครับเป็นรูครับเป็นรูเป็นรู เป็นรูครับนี่ เป็นรูแบบนี้ก็มี นี่ครับ คงจะไม่สมบูรณ์เนาะผมว่าเนาะไม่สมบูรณ์แล้วก็ เขาไม่ได้เอาไปขึ้นเป็นสร้อยประคำอะไรพวกนั้น ครับ โอ้ลูกอมก็เก่ามากนะครับลูกอมก็เก่าเก่าอยู่ อันนี้มีบอลเต็ม บอลเต็มแต่คนจะเป็นละบอลน้ำมัน ดูลูกอมครับ ดูลูกอม ดูผิวลูกอมดูคราบว่านคราบอะไรขึ้นมาครับ สองลูก สองลูกสามลูกอย่างนี้ อ้าวใครที่ถามสีผึ้งนะครับผมน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> อยู่ใต้ อันนั้นของหลวงปู่ท่าน ข้างล่างมีอะไรข้างล่างมีแสงไฟ อ๋อข้างล่างเป็นใบคาถาครับ ใบคาถาของหลวงปู่ ข้างล่างเป็นใบคาถาจะหมดแล้วมั้งใบคาถานี่ ใบคาถาของหลวงปู่ทิมอิสริโกคาถาบูชาพระหลวงพ่อทิม อิติสุขโตหลวงพ่อโทนโมพุทธายะ นี่ นะอุทุกขังกัญจังนะตาพุทโธพุทโธนะครับ รูปหลวงปู่ก็ตีโค้ดนะครับนี่นะตีโค้ดครับตีโค้ด ตีโค้ดมีตาวัดครับด้านหลัง ตีโค้ดครับตีโค้ดตีโค้ด จะหมดแล้วมั้งรูปอันนี้นะรูปใบคาถาหลวงปู่นะครับ ผีกลัวผีกลัว นะ สัพพเวสีผีกลัวครับแค่เห็นใบนี้ก็กลัวแล้วข้างล่างก็จะเป็นรวมพิมพ์ อะไรเยอะแยะอยู่เหมือนกันอ่ะ วันนี้มาดูอันนี้ครับทีนี้นะ ใครจะเอาใครที่ถาม สีพึ่งหลวงพ่อทาบเด้อ ไม่กักแล้วนะครับนี่หมดแล้วจริงๆ ดูนะครับสภาพ โอ้ย ต้องยอมรับอย่างนี้ว่าผมลืมนะครับผมขี้ลืมนะครับรู้เก็บไว้ไหนก็ลืมนะครับ ลืมเพราะว่า อันไหนที่เพื่อนถามมาก็ไปค้นรื้อทีนะครับนี่นะ ชุดนี้จะพร้อมใบฝอยครับมันมีบ้างไม่มีบ้างครับดูอันนี้เก่ามากครับใบฝอย มันเก็บรวมไว้เนี่ยใบฝอยครับ เอากึกเลย ใบฝอยที่อยู่กับตลับยาหม่องยาหม่องมันก็จะมียาหม่อง5เจดียาหม่องลิง ยาหม่องถ้วยทองแล้วก็มีอันเล็กๆด้วยครับของสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะ นี่นะครับ นะครับเพื่อนๆนะมันจะแห้ง แห้งเลยนะครับนี่นะ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวลองขอแกะสักอันหนึ่ง ดูสภาพดูสภาพ ดูสภาพหลายคนบอกไปทาได้ไหมมันเราใช้วิจารณญาณเอาอะครับเพราะว่า อันนี้เขาให้บูชาตั้งนานนะเนาะมันตั้งแต่สมัยไหนแล้วแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เขา ก็ผ่านอย่างเงี้ยก็ดูเอาอันไหนมันใช้แต่เขาว่าเป็นหัวเชื้อนะครับแต่ของหลวงปู่ทิมนี่หอมมากที่เขา นั่นกันนะครับไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่านะเดี๋ยวนะ โอ้ย ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่าเดี๋ยว คัตเตอร์ผมอยู่ไหน เปิดยากครับเปิดยาก วาย อ๋อได้แล้วได้แล้ว โอ้มาอย่างนี้เลยนะครับผม โอ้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 มาอย่างนี้เลยครับตลับนี้ เอ้า งงเลยครับคราวนี้เข้ามาได้ยังไงเนาะ นี่ครับ เนี่ยแหละเพื่อนที่ถามว่ามันก็ทาได้แหละแต่ดูเอาเนาะดูเอาเพราะว่า บางตลับบางชิ้นเนี่ยเขาแห้งดำเลยนะครับมันก็ผ่านกาลเวลามาดูองค์นี้ครับ วิ นึกถึงที่ว่าเขางอกเองอะเนาะนึกถึงเขาที่งอกเองครับ ยา ดูนะครับเพื่อนๆนะดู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 ดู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  ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนครับ ยังเห็นคราบฉ่ำๆอยู่นะองค์นี้นะตลับนี้นะ เดี๋ยวดมกลิ่น กลิ่นก็เป็นเอกลักษณ์ของท่านอยู่นะครับกลิ่นก็เป็นเอกลักษณ์ของท่านอยู่แต่ของหลวงปู่ทิมนี่หอมมากหอมยั่วยวนหอมรันจวนมากๆนะ ปิดไว้ก่อนครับอันนี้เป็นตลับของ อันนี้ลูกท้อไหนล่ะซองเขา อยู่ในซองนี้ อ่ะ เดี๋ยวเปิดอีกสักซองครับที่ถามมาเอาไหม มา ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย มีเท่าไหร่ไม่รู้แหละในนี้มันมีเท่าไหร่ไม่รู้กี่มากน้อยไม่รู้นะครับผม1 2 3ไม่รู้กี่มากน้อยครับไม่รู้กี่มากน้อยอ่ะ ไม่รู้กี่มากน้อย มาดูอันนี้ ดูอันนี้ดูอันนี้ดูอันนี้มันเก่าๆเนี่ยมันดู ผมดูใบฝอยเขาอันนี้ ลองดู นะเช้านี้เอาเนี่ยมาขอมาก็จัดให้เอาเด้อพี่เด้อ ที่อยู่ช่างเชียงใหม่อยู่ทางภูเก็ตก็ดีครับอ่ะ สีพึ่งหลวงพ่อทาบแล้วก็หลายคนจะไปค้าไปขายไม่ผิดหวังผมบอกเลยนะครับในสายนี้สายหลวงปู่ทิมพ่อทาบนี่ที่สุดแล้ว ดูสภาพนะ ดูสภาพดูสภาพดูสภาพ5 JD อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อดูแลสุขภาพนะครับผม โอเคครับ นี่ครับสภาพเขาจะเป็นอย่างนี้อันนี้แห้งเห็นไหมครับนี่ แห้งหดลงไปจาก อันนี้อีกนี่ครับ เนี่ยตัวนี้นะเห็นไหม อันนี้แห้งหดนะครับนี่ครับ ของผู้เฒ่าสมัยนั้นนะครับที่ได้จาก ของผู้เฒ่ามาเนี่ยเขาอยู่ บังเอิญว่าเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้เขาก็บอกของหลวงพ่อทิมมันเป็นตลับยาหมองเล็กๆหรือตลับอื่นๆเล็กๆนะดำๆนะครับมันดำแข็งแห้งเลยนะครับไม่ได้ใช้ตั้งแต่ ไล่ปีพศมาก็นานเนาะเหมือนกันนี่แห้งหดอย่างนี้นะครับนี่ แต่กี้อันนั้นล้นเนาะอันนี้แห้งหดนะครับ ดูตะเพียนก็จะมีตะเพียนมีตะกรุดแบบนี้ เอา ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับที่ถามมาก็ยัง มีอยู่สักหน่อยอยู่ครับผม ของขวัญปีใหม่ใครอยากจะยังไงก็ทักมาเอามาให้ชมแล้วเด้อนี่ครับเพื่อนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงนะครับ มันจะไปทางไหนครับมงคลหลวงปู่ตอนนี้นาทีนี้อันตรายที่สุด ดูอีกไหม ดูอีกสักอันเนาะ ครับดูอีกสักอันเดี๋ยวเลือกอันที่มันใบฝอยเก่าๆบ้าง อันนี้ไหม มันมีจะ 5JD หรือเปล่า 5JD หรือเปล่า อันไหนเก่ากว่ากันดูอันนี้ใบฝอยอันนี้ท่าทางจะเก่ากว่า อีซองเปื่อยแล้วเนี่ย ซองเปื่อยจะเปื่อยแล้วครับ สีพึ่งชายง่อย ได้เมีย6 คน อะไรของ เขาเนาะ ครับจำมาสมัยก่อนเนาะ ไม่ได้ครับต้องใช้คัตเตอร์ช่วยเครื่องมือช่วยครับ ได้แล้ว อีกสักตลับหนึ่ง เพื่อนๆดูนะครับผม แบบนี้มันคิดได้หลายอย่างนะ เราจะปล่อยให้เขา แห้งดำทิ้งไปหรือยังไงเพราะว่าไม่กล้าทาปากหลายคนก็ว่าอย่างนั้น หรือ จะเอาออกมาเป็นมวลสาร หัวเชื้อหรือ จะปล่อยเอาไว้ขอเมตตาพุทธคุณไปแบบนี้ เนาะพอเห็นสภาพแบบนี้ดูนะครับ ขยายดูอีกสักหน่อยสิดูนะครับนี่นะ ดูสภาพเขาก็ดันอันนี้พยายามดันออกมาข้างนอกนะนี่นะ ดันออกมาข้างนอกตลับโอ้องค์ตะกี้นี่ตลับตะกี้นี่ฟูเลยเนาะ นี่ครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ถามว่ามันเป็นแบบนี้ทุกตลับไหมเป็นแบบนี้แหละครับใกล้เคียงกันแบบนี้ดำแบบนี้แหละครับบางอันแห้งเลยนะครับแห้งเลยนะครับ ตามที่ที่เขาอยู่ตามอุณหภูมิเนาะ หลวงพ่อทาบครับ แล้วสนิมผมว่าเพราะว่าตลับอันนี้ยาหมองเนี่ยมันเป็นโลหะมันก็ต้องเป็นสนิมมันไม่ปฏิกิริยาอย่างเงี้ยมันต้องมีอ่ะ แล้วก็มีตะกรุดด้วยอะไรด้วย มันก็เลยเป็นแบบนี้ ดมกลิ่นก่อน กลิ่น ก็เป็นเอกลักษณ์ของท่านอยู่ครับ อันนี้มันเขียวๆมันอะไรเนี่ย คาบเขียวๆคาบนี้นะครับ อ้าวโอเคครับสอบถามมาจัดให้แล้วสำหรับ ตลับสีผึ้งยาหม่องหลวงพ่อทาบอย่าไปค้าไปขายตัวนี้ สู้ชีวิตกันนะครับผมเอาก็เอามาให้ชมประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่ามีกี่มากน้อยละ นะน่าจะอยู่พอสมควรอยู่เอา ครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ บุญรักษาทุกท่านทุกคนเดี๋ยว ใครอยากจะอะไรยังไงก็เดี๋ยวทักมานะครับอยากจะดูอยากจะเห็นอยากจะพิมพ์ไหนอะไรมาศึกษากันไปเดี๋ยวจะไปค้นไปเรื่อยมา เอามาให้ชมแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันดูกัน อันตรายแล้วครับนาทีนี้15หลายคนก็ไม่อยากไปต่อแล้วนะครับเกเยอะ สู้ยุคต้นไม่ได้อะไรก็ว่ากันไปครับทางรอดต้องศึกษาเนาะ โอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะให้กันด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็ฝากที่ทางเพจด้วยนะครับเพจศิษย์ศรัทธารักบารมีหลวงปู่ทิมนะครับ ผมพยายามลงมงคลหลวงปู่จะลงไปเรื่อยๆครับลงไปลงไปลงไปเป็นหน้าเป็นตา เนื้อนั้นพิมพ์นี้อันไหนที่มัน อันนั้นก็จะติดคำอธิบายเข้าไปด้วยอันไหนที่มัน เนื้อเก่าๆวาระเก่าๆก็จะขึ้นแต่ผมหัวข้อไว้ให้เนาะอันไหนที่มัน วันนะอะไรที่มันแปลกๆไปก็จะเพิ่มไปเนาะ ในตัวนั้นเท่าที่ข้อมูลที่จะลงไปได้นะครับ บางทีมันลงลึกไม่ได้นะครับเพื่อนนะมันพื้นที่อธิบายมันน้อยครับ เนาะโอเคนะครับผมบุญรักษาทุกท่านทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบพระคุณมากมายนะครับสะออนอุดร TV ครับสวัสดีครับ